สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ๋ามื้อนี้คนบ้านจานได้ป่นบักอื้อน้อยพี่น้องเคยกินบ่แซ่บแซ่บป่นใส่ปลาทูพี่น้องผักกะมาเต็มถาดมีซุปบักเขือจักหน่อยพี่น้อง ได้ ไข่ต้มแกมพี่น้องขาดบ่ได้เนาะจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งมาใหม่ๆพี่น้องมา คิดอยากไหมพี่น้อง ช่วงนี้บักอื้อน้อยหลายหลายหน้าหนาวเนาะพี่น้องเพิ่นเอามาขาย ผู้ใดบ่เคยกินลองเด้อพี่น้อง แซ่บแฮง ซุปคือบักเขือเหรอพี่น้อง แต่ว่าเปลี่ยนเป็นบักอื้อหน่อย แซ่บแฮง ง่ายๆบ้านๆแต่แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง กินกับผักเกษตรน้อยอ่อนๆแห้งแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินนำคนบ้านจานพี่น้อง เรากินบ้านๆง่ายๆข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยพี่น้อง แซ่บ ร้อยเอ็ดก็ลมพัดวอยวอยพี่น้อง อากาศดีดี อยากให้อากาศแบบนี้ไปโดนๆนี่พี่น้อง เย็นสำบายค่ะ กระดูกหมูก็มีพี่น้อง แซ่บป่นบักอื้อ